สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่กำลังร้อนแรงเลยนะคะ คือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่เอ่อมีการปะทะกัน แล้วก็มีรายงานว่ากระสุนปืนใหญ่เนี่ยตกเข้ามาใกล้โรงพยาบาลในฝั่งไทยด้วย เรื่องนี้ก็สร้างความกังวลไม่น้อยเลยนะคะคำถามสำคัญที่หลายคนสงสัยก็คือ เอ๊ะทำไมกัมพูชาถึงดูเหมือนกล้าที่จะเผชิญหน้าทางทหารกับไทย ทั้งๆที่ถ้าเรามองภาพรวมเอ่อศักยภาพทางทหารของเราก็น่าจะเหนือกว่า วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสเรื่องนี้กันจากข้อมูลแล้วก็บทวิเคราะห์ที่เราได้รวบรวมมานะคะ
ครับ เรื่องนี้จะมองแค่ว่าใครมีทหารเยอะกว่า มีอาวุธดีกว่าไม่ได้เลยครับ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ คือมันมีมิติเรื่องประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน การเมืองภายในของกัมพูชาเอง แล้วก็เรื่องการต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวพันเอ่อซึ่งปัจจัยพวกนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมสถานการณ์มาถึงเป็นแบบนี้
ค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ปัจจัยแรกที่มักจะถูกพูดถึงบ่อยๆ ก่อนเลยนะคะ คือเรื่องปมประวัติศาสตร์กับข้อพิพาทดินแดนที่มันยังคาราคาซังกันอยู่ หลักๆ ก็คือกรณีปราสาทพระวิหาร แล้วก็พื้นที่ที่เราเรียกกันติดปากว่าพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร แถวๆนั้นล่ะค่ะ ที่ยังปักปันเขตแดนกันไม่ชัดเจน แม้ว่าจะมีคำตัดสินของศาลโลกออกมาแล้วทั้งปี สองพันห้าร้อยห้า แล้วก็มีคำสั่งตีความเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ตาม
ถูกต้องครับ ตรงนี้มันเหมือนเป็นเอ่อบาดแผลเก่า เป็นประเด็นอ่อนไหวที่พร้อมจะถูกจุดขึ้นมาได้ง่าย ๆ เมื่อมีเงื่อนไขอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งก็นำไปสู่ปัจจัยที่ สอง ที่ผมคิดว่าข้อมูลหลายแหล่งเน้นย้ำมากๆเลยก็คือ เรื่องการเมืองภายในของกัมพูชาเอง กับการใช้ประเด็นชาตินิยมนี่แหละครับ
อ๋อ ประเด็นนี้ข้อมูลที่เรามีนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ เขาชี้ว่าเรื่องชายแดนโดยเฉพาะกับไทยเนี่ยถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมาตลอดเลยใช่ไหมคะ เพื่อปลุกกระแสชาตินิยม สร้างความชอบธรรมให้ผู้นำตั้งแต่ยุคอดีตนายกฮุนเซน มาถึงนายกคนปัจจุบันฮุนมาเน็ตเลย
วิธีที่ง่ายที่สุดในการรวมใจคนในชาติ แล้วก็ที่สำคัญคือมันมักจะถูกใช้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้อง หรือว่าเรื่องคอร์รัปชันอะไรแบบนี้ครับ พอมีเรื่องกระทบกระทั่งกับไทยปุ๊บ ก็ดึงความสนใจคนไปที่เรื่องศักดิ์ศรีของชาติแทน แล้วก็ตอกย้ำฐานอำนาจของพรรคไปด้วยในตัวเลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ นอกเหนือเรื่องการเมืองภายในแล้ว ยังมีอีกมุมมองหนึ่งที่ข้อมูลพูดถึง คือเรื่องการประเมินสถานการณ์ทางทหาร ใช่ไหมคะ ที่ว่าถึงแม้ภาพรวมเราอาจจะดูเหนือกว่า แต่ทางกัมพูชาอาจจะไม่ได้มองแบบนั้นซะทีเดียว แล้วก็มีเรื่องการสนับสนุนจากภายนอกเข้ามาเกี่ยวด้วย
ครับ อันนี้เป็นปัจจัยที่ สาม คือการประเมินศักยภาพทางทหารเฉพาะจุด บวกกับแรงสนับสนุนจากพันธมิตร คือถึงแม้ภาพรวมกำลังรบหลักๆ ไทยอาจจะเหนือกว่า แต่ในทางยุทธวิธี ณ จุดปะทะบางพื้นที่เนี่ย กัมพูชาอาจจะประเมินแล้วว่าเอ่อตัวเองพอจะตอบโต้ได้ หรืออย่างน้อยก็สร้างความเสียหายได้ในระดับหนึ่ง เพื่อใช้เป็นเครื่องมือต่อรอง ประกอบกับช่วงหลังๆเนี่ยกัมพูชาก็ได้รับยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น โดยเฉพาะการสนับสนุนจากจีนที่ค่อนข้างชัดเจน ทั้งเรื่องอาวุธ เรื่องเงินทุน สิ่งเหล่านี้มันก็สร้างความมั่นใจให้เขาในระดับหนึ่งครับ แม้จะรู้ดีว่าสู้แบบสงครามเต็มรูปแบบไม่ได้หรอก แต่ก็กล้าที่จะเอ่อยกระดับความตึงเครียดเพื่อหวังผลทางการเมืองหรือการทูตบางอย่าง
ฟังดูเหมือนการเล่นเกมวัดใจกันหลายชั้นเลยนะคะเนี่ย
แน่นอนครับ แล้วมันก็นำไปสู่ปัจจัยที่ สี่ ด้วยคือ การทดสอบท่าทีของนานาชาติ การสร้างความตึงเครียดหรือยกระดับเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นการส่งสัญญาณ หรือเป็นการเออลองดูปฏิกิริยาจากองค์กรระหว่างประเทศอย่างอาเซียน หรือว่า ยู เอ็น ว่าจะเข้ามามีบทบาทแค่ไหน จะกดดันฝ่ายไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า เราก็จะเห็นความพยายามของกัมพูชาที่จะนำเรื่องนี้เข้าสู่เวทีสหประชาชาติ โดยเฉพาะคณะมนตรีความมั่นคง เพื่อสร้างแรงกดดันระหว่างประเทศกลับมาที่ไทย
ค่ะ แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง ๆ มันก็ไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบหรือในวงการทูตอย่างเดียว แต่ลงมาถึงชาวบ้านเลย
ถูกต้องครับ ผลกระทบมันไปไกลกว่านั้นเยอะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจชายแดน การค้าขาย การท่องเที่ยว หยุดชะงักหมด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ความปลอดภัย ความเป็นอยู่ ความรู้สึกของประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดน อันนี้กระทบโดยตรงเลย
พอฟังแบบนี้แล้วสรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็ชัดเจนเลยนะคะว่าความขัดแย้งเนี้ยมันไม่ได้วัดกันที่ว่าใครมีปืนใหญ่กว่ากันอย่างเดียวจริง ๆ แต่มันเป็นผลพวงที่ซับซ้อนมาก ทั้งจากประวัติศาสตร์ที่ยังเป็นแผลอยู่ เกมการเมืองภายในที่ใช้ชาตินิยมเป็นเครื่องมือ การคำนวณทางทหารในบางจุด แล้วก็การชิงไหวชิงพริบในเวทีระหว่างประเทศด้วย
ใช่เลยครับ ดังนั้นทางออกที่ยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย มันก็หนีไม่พ้นการพูดคุย การเจรจาทางการทูต ต้องใช้ความอดทนสูงมาก ต้องพยายามทำความเข้าใจในความซับซ้อนนี้ ส่วนการใช้กำลังทหารเนี่ยควรจะเป็นทางเลือกสุดท้ายจริง ๆ แล้วก็ต้องจำกัดขอบเขตมากๆ แค่เพื่อป้องกันอธิปไตย แล้วก็ดูแลความปลอดภัยของพลเรือนเท่านั้นจริง ๆ ครับ
เป็นเรื่องที่เราคงต้องติดตามดูกันต่อไปยาวๆเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ขออนุญาตทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะครับ นอกเหนือจากปัจจัยที่เราคุยกันไปวันนี้แล้วเนี่ย ถ้าเรามองไปข้างหน้าอีกหน่อย การเปลี่ยนแปลงของสมดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือว่าระดับการพึ่งพาทางเศรษฐกิจ ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่อาจจะเปลี่ยนไปในอนาคต ไม่ว่าจะมากขึ้นหรือน้อยลง ปัจจัยใหม่ๆ เหล่านี้มันจะส่งผลต่อเอ่อพลวัตความสัมพันธ์ แล้วก็แนวโน้มความขัดแย้งตรงชายแดนนี้ต่อไปอีกยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่เราต้องขบคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เรามีกันในวันนี้ครับ